ฉายาที่พี่ดูเรียกเอมคือ
อ๋อ
ไอ้ตึงไอ้ตึงนี่มันมายังไง
ไอ้ตึง ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ เป็นตึงตึงน้อย เขาเรียกตัวเองว่าตึงใหญ่
เพราะอะไรอ่ะคำว่าตึงมันมาจากไหน
ไม่รู้
หรือเรียกตั้งแต่เด็กแล้ว
ตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เด็กแล้ว
ตึงน้อยกับตึงใหญ่
ตึงน้อยตึงใหญ่ ตึงจิ๋วคือหมา ใช่
จนทุกวันนี้ไหม
ทุกวันนี้ไม่แม่ไม่มีพ่อพ่อไม่กล้าหรอกครับกับแม่ แม่ไม่ได้
เออเออตั้งแต่เล่นซีรีส์เรื่อง Nine Years of You ซีนไหนยากที่สุด
ซีนอารมณ์แน่นอน ยิ่งแบบฉากร้องไห้อะไรแบบนี้
อ่า
เพราะว่าเราเป็นคนคิดมาก เราก็รู้ว่ากล้องอยู่นี่อะไรอยู่นี่แล้วเราเราต้องร้องไห้ตามจังหวะ
อืมอืมอืม
แล้วผมเป็นแบบคนที่ไม่ได้ผมไม่ในชีวิตส่วนตัวผมไม่ไม่ค่อยร้องอยู่แล้ว
อืมพ่อสอนไหมเรื่องนี้
เคยปรึกษาหลังแบบ fail แล้วอะหลังแบบหลังหลังทำไม่ได้แล้ว
อืม
แต่ว่าปัญหาคือคุณพ่อก็ร้องไห้ไม่เป็นเหมือนกัน
อืม พี่ดู
คุณพ่อบอกเลยว่า
พี่ดู
ปัญหาเดียวกันเลยว่าเขากลัวฉากร้องไห้มาก
หรอ
คุณพ่ออะใช่
อืม
ก็เลย ช่วยกันไม่ได้คือเราเทคนิค
ไม่ได้อืม
แบ่งกันว่าแบบโอเคก็เหมือน release ว่าแบบอ๋อเราเราเครียดตรงนี้เขาก็เครียดเหมือนกันแต่ไม่ได้มีคำแนะนำโดยตรงอะไร
อืม